สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาตัด กะเพรานะคะกะเพราป่าค่ะกิน ไม่หมดเลยกินไม่ทันมัน ออกยอดเยอะกะเพรากำลังงามเลยค่ะกะเพราป่าหอมๆนะคะ อันนี้เอาต้นพันธุ์มาจากโคกนะคะ พ่อไปโคกก็ ถอนต้นพันธุ์มาด้วยแล้วทีนี้มันก็ ออกลูกออกหลานเยอะกินไม่ทันเลยค่ะ กะเพราป่ามันจะหอมกว่ากะเพราบ้านที่เราปลูกนะคะ ก็จะตัดไปให้หมดให้มัน ขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกินหรอกค่ะก็จะปลูกเองส่วนมากนะคะแล้วก็จะใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ย ขี้วัวค่ะวัวที่เลี้ยงเองในคอกนะคะก็จะมีประมาณ หกตัวนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกน้อยแล้วด้วย กลิ่นของมันก็จะแตกต่างจากกะเพราบ้านนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็จะมีรสเผ็ดกว่ากะเพราบ้านนะคะ อันนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ แม่ให้มาตัดไปให้หมดนะคะเพราะว่า เหลือทิ้งนี่มันจะแก่เลยนะคะ ก็ตัดไปแบ่งญาติแบ่งอะไรกินค่ะนะคะเพราะว่ามันกินคนเดียวกินไม่ทันค่ะ แช่ไว้ตู้เย็นถ้ามันร้อนนี่ก็มันจะเหี่ยวจะเฉาตายนะคะเอ้ยไม่ใช่ จะเฉาแล้ว มันจะเป็นสีดำอะค่ะมันกินไม่ทัน ทำผัดกะเพรานี้อร่อยเลยค่ะหอม หอมเผ็ด อันนี้คือตัดหลายรอบมากค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้สระน้ำด้วยนะคะก็เลยแบบได้น้ำตลอด ใส่ต้มไก่ค่ะอร่อยมากหอมค่ะ เพราะว่าที่บ้านชอบทำกับข้าวกินเองนะคะจะทำแบบ ก็ ผักที่เราปลูกเองนี่แหละค่ะ เรียกตัดไปแบ่งกันนะคะแบ่งญาติพี่น้องกิน ให้มันหมดมันจะได้ออกมาใหม่ ออกยอดใหม่งามๆ อันนี้ก็จะเอาไปใส่แกงขี้เหล็กด้วยนะคะ แกงขี้เหล็กตอนนี้แม่แกงขี้เหล็กใส่หอยจุ๊บค่ะ หอยจุ๊บที่ป้าเลี้ยงนะคะ ซื้อป้าค่ะ มีอยู่หลาย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งโน้นด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าบ้านด้วย กินไม่ทันเลยค่ะ ถ้าใครเคยกินกะเพราป่าเนี่ยค่ะ จะรู้เลยค่ะว่า มันโอเคเลยค่ะ กะเพราบ้านใบใหญ่ๆนี้มันไม่อร่อยนะคะ มันไม่ค่อยหอมอะค่ะ มันใส่ไปแล้วมันเหมือนแบบ เนี่ยหอมมากค่ะ เผ็ดร้อนหอม ใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ต้มปลา ผัดกะเพรา หมกเนื้อ หมกอะไรได้หมดเลยค่ะ และยิ่งคนที่ชอบทำกับข้าวเองเหมือนบ้านเราเนี่ยต้องมีติดบ้านเลยค่ะ นี่ ต้นตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย สวัสดีนะคะ